โลโลโจโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox กับ map ทะเลทรายอีกแล้วนะครับผม A dusty trip นั่นเองนะฮะวันนี้ผมจะมาลองเครื่อง V8 ไว้ทุกคน ผมได้ทำการสั่งเครื่อง V8 มาแล้วนะครับคือบอกว่าสั่งหลายรอบมากนะกว่าจะได้เครื่อง V8 แล้วก็สั่งหลายรอบมากนะครับกว่าจะได้น้ำมันดีเซลนะฮะโอ้หมดไปหลาย Robux เลยเหมือนกันนะแล้วก็ผมไปถือถังสีเหลืองเนี่ยขึ้นมา แล้วมันก็เป็นน้ำเขียวๆอะไรไม่รู้เต็มหน้าจอไปหมดเลยอันนี้คืออะไรไม่รู้นะใครรู้ช่วยเม้นบอกผมหน่อยนะครับว่ามันคืออะไรนี่ผมไม่รู้จริงว่ามันคืออะไรเนี่ยแต่ว่าผมก็ไม่ตายสักทีนะมันเป็นแบบเหมือนแบบเรามาติดกัมมันตรังสีหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมยกไอ้ถังเหลืองนี้ขึ้นมาแล้วมันติดแบบนี้นานมากแล้วเนี่ยไม่หายสักทีนะครับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะผมก็เสียดายน้ำมันที่ผมสั่งมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้คือจะลองเครื่อง V8 ไงอยากรู้ว่าเครื่อง V8 เนี่ยมันจะแรงแค่ไหนแล้วก็มันจะพาเราไปถึง 10,000 เมตรได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้จะมาลองดูนะฮะนี่คือเครื่อง V8 นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะเพราะว่าไอ้สีเขียวๆมันบังหน้าจอเต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยวเราจะเอาเครื่อง V8 ยัดใส่เข้าไปในนี้เลยนะครับ แล้วก็เราจะเอาน้ำมันดีเซลนะครับก็คือเนี่ย แกลลอนสีส้มเนี่ยนะครับ เติมเข้าไปนะครับในถังน้ำมันของเรานะครับ เติมให้เต็มเลยนะครับจริงๆก็ไม่เต็มหรอกมีถังเดียว <laughs> สั่งประมาณ3รอบนะกว่าจะได้น้ำมันดีเซลมาเนี่ยโอ้โห เป็นคนที่ดวงซวยจริงๆนะครับผมเป็นคนที่ดวงซวยมากนะ เล่นคราวที่แล้วก็ฟ้าผ่าโดนพายุคือแบบโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะครับ ปิดฝาถังให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองดูนะว่าเจ้ารถคันนี้กับเครื่อง V8 จะแรงแค่ไหนนะครับ ไปครับผม ไปฮะทุกคนโอ้โหไปฮะ เหมือนเครื่อง V8 จะแรงกว่าเครื่องธรรมดาเยอะเลยนะโอ้โหดูเข็มกูดิ โคตรแรงทุกคนไปฮะ ออกตัวครับผมโอ้โห อะไรอยู่กลางถนนวะเมื่อกี้ ไปฮะทุกคนโอ้ยเครื่อง V8 แรงมาก140แล้วทุกคนนะ100 150 160โอ้โหแรงโคตรโอ้แล้วดูเข็มดูเข็ม แรงมากทุกคนนะ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โหเหยียบอะไรวะ เมื่อกี้เหยียบอะไรไม่รู้นะทุกคน เต็มเต็มเลย แต่ว่ารถเรายังไปได้ต่อยังไปได้ต่อโอ้โหเสียวฟ้าผ่าว่ะ เสียวฟ้าผ่ารถว่ะทุกคนโอ้โหแล้วทำไมมันลื่นขนาดนี้ ฝนตกถนนลื่นนะโอ้โหฟ้าผ่า อันตรายอันตรายเดี๋ยวเราค่อยๆไปค่อยๆไปช่วงนี้ถนนลื่นนะครับผม ไปค่อยๆไปฮะ โอ้โหก้อนหินอยู่กลางถนนเลยนะครับ ไปยิงยาวไป รู้สึกว่าเรามองไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะถ้าเกิดมองไกลได้เราก็จะหลบหินทันนะครับผม แต่ถ้าแบบนี้คงจะหลบหินไม่ทันว่ะทุกคน เอาง่ายๆคือเราขอผ่านพายุตรงนี้ไปก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะ เสียวสันหลังมากตอนนี้โอ้โหโอ้โห และไอ้สีเขียวๆผมมันก็ไม่หายสักทีว่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะเราติดรังสีเหรอ เราเลยแบบมีไอ้สีเขียวๆร่วงลงมาเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหก้อนหิน โอ้แล้วดูดิ <laughs> มองไม่เห็นทางนะทุกคน ไปหนีพายุก่อน มันเปิดไฟสูงได้ไหมเนี่ย อุ้ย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  ไฟสูงคืออันไหนอะ อ้าว ยังไปไม่ถึงไหนเลยน้ำมันหมดแล้ว <laughs> พายุหมดแล้วแต่ก็ น้ำมันหมดพอดีเนี่ยครับผม จะบอกว่าเครื่อง V8 นี่ก็แรงพอสมควรนะฮะแต่ว่าอยากให้แรงกว่านี้นะครับผม เราจะได้ไปถึง10,000 เมตรได้ไงเดี๋ยวผมขออนุญาตวิทยุขอน้ำมันก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้น้ำมัน ดีเซลกลับมาหรือเปล่า นะ
Hang tight. Support is on the way.
เราต้องมาลุ้นกันอีก ทีนึงเหมือนกับว่าเขาสุ่มอ่ะทุกคนผมคิดว่าเขาน่าจะสุ่มมานะพวก
Keep your comms open for updates.
airdrop อะไรเงี้ยนะฮะ ดูน้ำมันเครื่องนี้ยังมีอยู่ปะ น้ำยังมีอยู่ น้ำมันเครื่องล่ะเดี๋ยว น้ำมันเครื่องยังเหลืออยู่นะครับ รอก่อนไอ้สีน้ำสีเขียวๆนี่มันไม่หายจากจอทุกคนผมไม่รู้มันคืออะไรนะ แต่อย่าไปจับไอ้ถังสีเหลืองนะมันเป็นแบบนี้เพราะถังสีเหลืองนะครับผม มาไงก็ไม่รู้นะเอาละ airdrop มาละ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะมีน้ำมันดีเซลหรือเปล่านะเพราะว่าผมขอไปหลายรอบมากนะครับแต่ว่าน้ำมันดีเซลก็ไม่มาสักทีนะมีแต่น้ำมันแก๊สนะ โอเคมาแล้วน้ำมันดีเซลโอเค เปิด ผมอยากได้ดีเซลล้วนๆนะได้ไหม เราจะได้ไปได้ไกลกว่านี้นะครับผม โอเคเปิดมาครับ เหมือนเราจะมีดีเซลอยู่นะ แต่แก๊สก็มาเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้แก๊ส อันนี้อะไรแก๊ส อันนี้อะไรแก๊ส บางทีมันมืดๆมองไม่ออกนะครับผมอันนี้ดีเซลนะฮะ ดีเซลมาดีเซลมา โอ้แล้วเรามีดีเซลแค่ถังเดียว มันจะไปได้ไกลแค่ไหนกันเชียว <laughs> โอ้ รถกำลังแรงๆนะวิ่งแป๊บเดียวโอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับ เอ้ถ้าผมว่า มันวิ่งเร็วมันก็กินน้ำมันเยอะเหมือนกันนะทุกคน ถึงมันจะวิ่งได้เร็วแต่ก็ ระยะทางก็น่าจะพอๆกันนะ ผมว่าค่อยๆไปอ่ะเอาเครื่องเดิมแต่ว่าค่อยๆไปเรื่อยๆน่าจะดีกว่าว่ะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แต่ถ้ามันไม่ต้องเติมน้ำมันมันจะดีกว่านี้นะ <laughs> ไปฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ โอเคไป เอาเบรกมือลงแล้วก็ไปกันต่อเลยครับ มาดูซิว่า V8 ใช่ V8 ป่ะวะน่าจะ V8 นะ ดูซิว่า V8 จะแรงแค่ไหน เมื่อกี้วิ่งเลย160ไปแล้วอะนะฮะแสดงว่ามันต้องแรงมากกว่านี้นะครับ ไปกันเลยยิงยาวยิงยาว ยิงยาวครับยิงยาวครับ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันอืดๆวะ เบรกมือก็ลงแล้วนะ มันทำไมวิ่งอืดวะเนี่ย ไปฮะ ไม่อืดแล้วไม่อืดแล้วรอบมาแล้วรอบมาแล้วบูทมาบูทมา <laughs> 140แล้วทุกคน140 150 160 170ไปแล้วโอ้โห โอ้โหแรงมากทุกคนโอ้ดูเข็มดิ <laughs> ดูเข็มซะก่อนโอ้โหโคตรแรงอ่ะ โอ้โหแรงมากแรงมาก โอ้โห โอ้โห สุดยอดโคตรแรง โอ้ my god อะไรจะแรงขนาดนี้โอ้ โหแรงมากโอ้โหโอ้โหโอ้ย my god โอ้ยโอ้ยรถคว่ำรถคว่ำโอ้ยโอ้ยเบรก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  โอ้โหแล้วผมต้องไปทางไหนวะเนี่ย น้ำมันก็จะหมดอีกแล้วทุกคน ไปกันต่อไปกันต่อโอ้ยดีนะรถไม่คว่ำนะครับผมยังไปได้ต่อนะ สุดยอดความแรงครับทุกคน ยังไปได้ต่อยังไปได้ต่อ โอ้ยแรงมากแรงมากตอนนี้ 3,000 เมตรแล้วนะครับผม3 กิโลแล้วแต่เหมือนน้ำมันจะหมดอีกแล้วนะครับผม น้ำมันเราค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อยนะครับอยากให้น้ำมันเยอะกว่านี้หน่อยว่ะ โอ้ไปนะทุกคน น้ำมันหมดอีกแล้ว กำลังแรงเลยบูทกำลังมา บูทกำลังมาไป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 โอ้ยเดี๋ยวเบรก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 ไม่ไม่โอ้ เบรกไม่อยู่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยพายุพายุ โอ้ยพายุโอ้ my god โอ้โห เดี๋ยวลงจากรถก่อน ล้อหายหมดเลย <laughs> ไอ้พายุบ้าโอ้ยโอ้ยมันพัดผมอีกแล้วโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไม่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  <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โคตรซวยเลยโอ้กำลังแบบโอ้แล้วรถอยู่ไหนวะเนี่ยแล้วผมอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับตอนเนี้ย โอ้โห <laughs> เอาไงเลยเนี่ยหารถไม่เจอฮะทุกคน โอ้ <laughs> กำลังไปแบบกำลังดีๆเลยโอ้โหพายุแม่งมาแบบว่ากลางถนนเลยอะเบรกไม่อยู่อะทุกคน โอ้โหรถอยู่ไหนวะเนี่ย หารถไม่เจออะ งานเข้า <laughs> โอ้แล้วอยู่ท่ามกลางทะเลทราย รถก็หาย ทุกอย่างหายหมดเลย โอ้โห ดูดิ ผมว่าผมเป็นคนดวงซวยมากเลยนะทุกคน คือผมไม่ โอ้โหเจอแล้วให้รถกลับมาแล้วรถกลับมาแล้วเดี๋ยวเบรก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  <laughs> เฮ้ยอยู่ๆรถก็กลับมาหา เฮ้ยงงเลยมาได้ไง ว้าว <laughs> อ้าวแต่เครื่องยนต์หาย <laughs> อะไรวะเนี่ยทุกคนผมสารพัดสารเพอีกแล้วเนี่ยสารพัดจะเจอ ผมเป็นคนที่ดวงซวยอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ล้อก็หายเครื่องก็หายหม้อน้ำก็หายโอ้โหเลยถ้าเกิดว่าวิทยุไปนี่คงจะต้องวิทยุเป็น10 รอบกว่าจะเจอเครื่องกว่าจะเจอหม้อน้ำ โอ้โหโคตรเซ็งเลยเนี่ยอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมรู้สึกว่าซวยตั้งแต่ต้นคลิปจนท้ายคลิปเลยนะ <laughs> มีใครดวงซวยมากกว่าผมไหมเนี่ยนะถามจริง <laughs> โอเคทุกคนวันนี้คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบาย